คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยวเรามากันในเกม SpeedWinner นะเพื่อนๆ โอเคฮะ bet 60นะเพื่อนๆ ไปเลยดีกว่าฮะ จะได้ไม่เสียเวลา อันนี้เป็นเกมของค่าย PG นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเปิดเทอร์โบก่อน PG นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะเพื่อนๆ มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ เกมนี้เขาว่าคูณเยอะนะเพื่อน ไหลมาเลยฮะ ไปต่อ ไป ไปต่อ ลุย สนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะเพื่อนๆ GG 789นะฮะ มาแล้วฮะ มาแล้วเพื่อนๆ โอเคฮะ สวยเลยนะ คูณ2ไหลยาวๆเพื่อนๆ มาคูณ5โอเค 1,800 หมายต่อฮะ ดูนะเพื่อนๆดูนะ GG 789นะฮะ เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะเพื่อนๆ โปรโมชั่นยังมีอยู่นะฮะ เติม 1,000 ได้เพิ่มอีก 1,000 นะ ถ้าเติม 100 ก็ได้เพิ่มอีก 300 นะเพื่อนๆ เติมเยอะเติมน้อยก็ได้เหมือนกันนะฮะ ใครสนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะฮะ GG 789ปล่อยแตกนะ โอเคฮะ เนี่ยดูนะเพื่อน ไปต่อฮะ scatter ต้อง4ตัวนะเพื่อนๆ ถึงจะได้ free spin นะ ไปไปฮะ เดี๋ยวขยับเบ็ดกันหน่อยดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวก็ตกหน่อย โอเค70ไปฮะ มาแล้วมาแล้ว ไปต่อฮะ โอเคไหลมา ไปฮะไปฮะ ไปไวๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะเพื่อนๆเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยซื้อนะฟีเจอร์ เดี๋ยวลองดูก่อนเผื่อมันร่วงเองนะ ไม่ซื้อตอนนี้ก็ยังได้อยู่นะเพื่อนๆ ก็ยังบวกอยู่นะ โอเคฮะมาเรื่อยๆเลยนะเพื่อนๆ มาลงมา โอ้เสียดายไม่มีตัวคูณนะทีนี้ โอเคสวยเลยมีตัวคูณด้วย คูณ5ไปฮะคูณ5โอเคมาแล้วฮะ มีคูณ6นะอุ้ยคูณ10เลยนะเพื่อนๆ โหดีนะมัน ร่วงน้อย ไปต่อฮะซื้อเลย ขี้เกียจรอละ8สปินนะเพื่อนๆลุยฮะ โอ้ยคูณ10มาเลยนะเพื่อนๆ โอเคฮะ ตัวคูณยังอยู่นะเพื่อนๆมันจะบวกไปเรื่อยๆนะฮะ ลงมาอีกไหม โอเคคูณ16ได้สปินฟรีอีกนะเพื่อนๆ ไปฮะเป็น12สปินละ ยาวไป คูณ27ละ ไปยาวไป สวยฮะ คูณ29นะเพื่อน มันจะบวกบวกบวกไปเรื่อยๆนะฮะ มันไม่ได้แบบว่าหายไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะคูณไปถึงเท่าไหร่นะเพื่อนๆ บวกแล้วนะ ได้ทุนคืนกลับมาบวกกันนะเพื่อนๆ ยาวไปฮะ คูณ36คูณอะไรขนาดนี้เพื่อนๆ โอเค สวยฮะ บวกไปอีก5ไป 50ไปต่อเพื่อน โอเคฮะ คูณ62เพื่อนๆ ขอเน้นๆทีนะ โอ้โห ไม่มาเสียดายคูณนะเพื่อน62แล้วนะ ยังดีนะฮะ 9,600 ซื้อไป 3,500 บวกเยอะนะเพื่อน โอเคฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้บวกมาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะเพื่อนๆ สวัสดีครับ